ขอกราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับนะฮะนี่ และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีได้หลายท่านนะครับ ที่ได้การไว้วางใจนะครับได้ซื้อขายกันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะ นี่นะครับ วันนี้มี พระมาแบ่งปันพี่ FC กันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับนะฮะนี่มาชมองค์แรกกันเลยนะฮะ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อชินราชนะครับนะฮะเป็นหลวงพ่อชินราชนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูที่หลังนะครับนะฮะเป็นพ่อชินราชนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ก้นตอกโคดนะฮะก้นตอกโคดสวยงามนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะครับนะฮะ ตีกล้องให้ดูนะครับ นี่ นะครับ ชมกันไปช้าๆชัดๆนะครับนะฮะ ผิวจะออกพายเงินนิดๆนะครับ องค์นี้ติดพายเงินนะครับสนิมนี่โอ้โหมันจัดเลยนะฮะ นี่นะครับตามซอกนะฮะซอกแขนนะครับนี่หน้าตานะครับ นะฮะนี่ น่ารักทีเดียวเลยนะครับนะฮะนี่สนิมดูสนิมนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ไปกันช้าๆนะครับช้าๆชัดๆนะครับนี่ฮะ ตามซอกนะครับ น้ำทองน้ำทองอะไรยังเดิมอยู่เลยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ชัดๆนี่ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับนะฮะเห็นกันชัดๆเลยนะฮะ นี่ครับหน้าตานะฮะ นี่นะครับ ขี้เบ้ายังพอเห็นนะฮะนี่ ข้างก็จะประมาณนี้นะครับพี่ FC นะฮะ นี่นะครับข้าง มาชมหลังกันบ้างนะครับ หลังนะฮะนี่โอ้โห นี่นะครับ เอกลักษณ์ของการหล่อโบราณนะฮะนี่นะครับนี่ขี้เบ้านะครับ นี่นะฮะ มาส่องก้นกันบ้างนะครับนะฮะนี่นะครับ สนิมนี่กินตะไบหมดแล้วนะฮะนะครับพี่ FC นะฮะนี่ โค้ดก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะโค้ดจะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะเห็นกันชัดๆเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่สนิมกินหมดแล้วนะฮะ พี่ๆท่านใดนะครับชื่นชอบนะครับสนใจนะครับดูให้ชอบนะครับค่อยทักมานะฮะดูให้ชอบนะครับนะฮะดูให้ชอบก่อนนะครับ นะฮะดูให้ชอบนะครับ นี่ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับแล้วทักมานะฮะน่ารักทีเดียวนะครับพระองค์นี้นะฮะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ FC นะฮะสนใจแคปหน้าจอกันได้เลยนะครับนะฮะ แคปหน้าจอกันได้เลยนะฮะ นี่น่ารักนะครับนะฮะน่ารักดี นี่นะฮะโค้ด นี่ต่อโค้ดด้วยนะครับ มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ A นะฮะองค์นี้นะครับพิมพ์ A นะฮะนี่ พิมพ์ A นะครับ ดูโดยรวมแล้วน่ารักดีนะครับพระองค์นี้น่ารักทีเดียวนะครับนะฮะ น่ารักทีเดียว นะฮะ เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะครับนะฮะตีกล้องให้ดู ไปกันช้าๆชัดๆเลยนะครับพี่ FC นี่ เดี๋ยวขออนุญาตปรับไฟนิดนึง เห็นนะฮะเหมือนจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พยายามจะให้เห็นกันชัดๆนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะดูตามซอกเนื้อเนอะๆเกินๆนี่นะครับมันทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะกับองค์ดาราในหนังสือนะครับผมเพิ่งได้มานะครับรูปเปรียบเทียบ นะครับนี่น่ารักทีเดียวนะครับ นี่ฮะดูสนิมนะครับดูสนิมตามซอกตามอะไรนะโหเก่าแน่นอนเลยนะฮะ นี่นะเป็นพิมพ์ A นะฮะนี่ฮะเป็นพิมพ์ A นะครับ พิมพ์ A นะครับ นี่ฮะ ตาพระอินทร์นี่ชัดเจนเลยนะฮะตาพระอินทร์นี่ชัดเจนเลย นะครับ นี่ฮะน่ารักดีนะฮะหน้าตานะครับ ก้นนะครับนี่มีช่อนะครับก้นมีช่อนะครับ สนิมแดงๆเนี่ยฮะเก่าๆเลยนะครับนะฮะ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ PFC นะฮะสนใจนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่นะฮะเหมือนองค์ดาราเลยนะครับนะฮะเหมือนองค์ดาราเลยองค์กลางนะครับที่ผมวงไว้ นี่นะฮะเหมือนองค์ดาราเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะเปรียบเทียบกันได้เลยนะฮะ นี่นะครับ เหมือนองค์ดาราเลยนะฮะนี่ฮะ นี่นะครับเหมือนองค์ดาราในหนังสือเลยนะครับองค์นี้นะฮะนี่นะครับ เหมือนกันเลยนะฮะ นี่นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับชื่นชอบนะครับดูแลชอบดูแลใช่ดูแลถูกใจนะครับ ทักกันมาได้นะฮะให้ไวนะครับพระชุดนี้ให้ไวนะฮะ ให้ไวเลยนะครับ อยู่ได้ไม่นาน <laughs> แน่เลยนะครับมาชมองค์ต่อไปกันนะถ้าเป็นจอบเล็กนะครับ จอบเล็กนะฮะองค์นี้นะฮะจอบเล็กเก่าๆมันๆเลยนะครับองค์นี้นะฮะ นี่เพิ่งได้มาเลยครับสดๆร้อนๆเลยนะครับ3องค์นี้นะสดๆร้อนๆเลย นี่น่าจะเป็นแข้งตรงนะองค์นี้นะครับนี่ ฮะดูหน้าดูตาครับ นี่ฮะ เก่าจัดเลยนะฮะพระองค์นี้นะครับเก่าจัดเลยนะฮะเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับพี่ FC นะฮะเนื้อหาประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะเห็นกันชัดๆนะฮะ จะส่องให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับนี่ข้างประมาณนี้นะครับ นะฮะข้างประมาณนี้เลยนะครับ ดูหน้าใหม่ส่องหน้ากันชัดๆนะฮะนี่ นะครับ นี่นะฮะเป็นแข้งตรงนะผมว่าน่าจะเป็นแข้งตรง นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับพี่ FC นะฮะสนใจนะครับสอบถามได้น่ารักทีเดียวนะพระองค์นี้นะครับ นี่ยิ้มสวยๆเลยนะครับ นะฮะสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับนะฮะสอบถามกันมาได้ นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ นี่เลยนะครับ ฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับพี่ FC นะครับ ฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับนะฮะฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าสแกนไลน์นี่จะไวที่สุดนะครับนะฮะ ฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับหนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับพี่ FC นะฝากพี่ FC ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันนิดนึงนะครับนะฮะ EP นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ